เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เอ่อเราก็รอคอยกันนะที่รอคอยกันเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นประโยชน์เฉพาะเมืองเมืองนั้นหรือจังหวัดจังหวัดนั้นแต่เป็นประโยชน์ของคนไทยทั้งชาติคือการเปิดเมืองให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เข้ามาเที่ยวในบ้านเราเป็นการเปิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลือกพื้นที่ก่อนทำไปแล้วคือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็ กลุ่มที่สองเนี่ยห้าจังหวัดแน่นอนนะครับมีพัทยามีเมืองพัทยาอยู่ด้วย ไปตรวจสอบความพร้อมกันนะครับในส่วนของเมืองพัทยาณวันนี้มีความพร้อมขนาดไหนที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวได้นะครับพูดคุยกับนายกเมืองพัทยาคุณสนธยาคุณปลื้มครับสวัสดีครับท่านนายกเมืองพัทยาครับ
ครับสวัสดีครับคุณปรเมศครับ
ครับ
สนธยาครับ
ครับ ถึงวันนี้เองเนี่ยนะครับเมืองพัทยา พร้อมขนาดไหนสำหรับการที่จะเข้าโครงการตรงนี้นะครับเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวพัทยาครับในในแง่ของ การเตรียมตัวของผู้ประกอบการเองในแง่ของการฉีดวัคซีนไปได้แค่ไหนอย่างไรครับท่านนายกครับ
ครับในส่วนของประการแรกเนี่ยในการเตรียมตัวของผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะเรียนว่าในส่วนของเอ่อในผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเมืองพัทยาในทุกๆสาขาอาชีพเนี่ย นะครับก็รอนะครับรอในเรื่องของการที่จะเปิดอย่างเป็นทางการอยู่
ครับ
นะครับว่าในการที่จะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเพราะว่าเมืองพัทยาเนี่ย ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเรารับนักท่องเที่ยวประมาณสิบห้าล้านคน
ครับ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติประมาณสิบล้านคนไทยประมาณห้าล้าน
ครับ
นะครับพอช่วงช่วงโควิดมาก็ก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยนะวันนี้เนี่ยถึงสิ้นปีก็ไม่น่าจะถึงล้านคน
ครับ
นะครับก็ก็ถือว่าก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางผู้ประกอบการเนี่ยรออยู่นะครับแล้วก็เตรียมความพร้อม นะครับในเรื่องต่างๆไว้นะครับ ในเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของ วัคซีน
ฮะ
นะครับในส่วนของเรื่องวัคซีนเนี่ย ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงภาพรวมของ จังหวัดชลบุรีทั้งหมดเนี่ย นะฮะอาจจะได้รับเข็ม เข็มสองแล้วเนี่ยยังยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในในภาพรวมของเมืองพัทยาแล้วก็สัตหีบเนี่ย
ครับ
นะครับในส่วนของภาพรวมในการฉีดวัคซีนตอนนี้เราเราเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าในในในส่วนของเข็มสองเนี่ยเข็มสองก็ก็ยังขาดอยู่
ฮะ
นะครับเข็มเข็มสองก็ยังขาดอยู่
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าในในส่วนตรงนี้เองเนี่ยในเมืองพัทยาเนี่ยถ้านับถึงเข็มสองเนี่ยเราขาดอยู่อีกประมาณ สอง สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสี่พันคน
ฮะ
นะครับซึ่งถ้ามี วัคซีนเข้ามาเนี่ยเราสามารถ ฉีดได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ก็ก็ครบหมดแล้วครับ
ฮะอ๋อ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นเหตุผลหนึ่งของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ ได้มีการเลื่อนออกไปหนึ่งเดือนก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มีการเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกับทางเมืองอื่นๆนะครับว่าในส่วนของเข็มสองเนี่ยนะครับต้องไม่น้อยกว่า
ครับ ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ถ้าพูดพูดพูดถึงภาพรวมของจังหวัดแล้วเนี่ย เข็มเข็มแรกเนี่ยเราเกินแล้วแล้วในส่วนของเมืองพัทยาเนี่ยเราก็เกินแล้วเหลือในส่วนของเข็มเฉพาะพื้นที่นะครับที่จะเป็นเข็มสองเท่านั้นนะครับ
ฮะ อ่า ครับ
นะครับ
คือถ้าพูดเฉพาะพัทยาเนี่ยสิบห้าตุลาคมนี้นะถ้าสมมุติว่ามันยังไม่เลื่อนและใช้กำหนดกำหนดการเดิมเนี่ย เอ่อถือว่าเป็นยังไงบ้างครับยังขลุกขลักหรือว่าก็ก็พอได้ยังไงครับท่านนายกครับ
เอ่อณวันนี้ถ้าดูตามจำนวนวัคซีนที่กำลังจะเข้ามาสู่เมืองพัทยานี่นะครับ ในส่วนของ สิบห้า ตุลาเนี่ย นะฮะเราเราคาดว่าเราฉีด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอน
อืม
นะครับเพราะตอนนี้ในในส่วนของในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ในการประชุมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับที่ท่านเดินทางมาประชุมเนี่ยทางภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเองเนี่ยก็ได้รายงานต่อท่านรัฐมนตรีแล้วนะครับว่า
ครับ
ในส่วนของในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยฉีดไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับซึ่งก็ถือว่าในในในส่วนที่จะต้อง รับแขกหรือว่าให้บริการกับนักท่องเที่ยวเนี่ย นะครับในส่วนนั้นเนี่ยพร้อมแล้วนะครับ
ฮะ
แต่ในส่วนของภาพโดยรวมในพื้นที่เนี่ย นะครับก็ก็ก็ยังถือว่า ในส่วนของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเข็มหนึ่งเนี่ยก็ ยังไม่เพียงพอ
ฮะ
นะครับก็ต้องประมาณเข็มต้องเป็น
ฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเข็มสอง นะครับซึ่งคือผมอยากเรียนว่าในส่วนของอำเภอบางละมุงกับอำเภอสัตหีบเนี่ยที่จะเป็นพื้นที่ที่จะเปิดก่อนเนี่ยนะครับในส่วนของ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เข็มสองเนี่ย
ครับ
นะครับที่ผมเรียนกลับเรียนไปแล้วเนี่ยก็ ยังขาดอีกนิดหน่อยนะครับยังยังขาดอีกนิดหน่อย
อืม ครับ
นะครับซึ่งก็อยู่ของอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าของพัทยาก็ยังขาดอยู่ประมาณ
สองหมื่น
สองประมาณสองหมื่นนะครับสองหมื่นซึ่งปกติทุกวันนี้เราฉีดอยู่วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า
ฮะ ฮะ
สามพัน ถึง สี่พัน เข็มอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเราก็ฉีดอยู่ทุกวันนะครับ
ฮะ
วันนี้ก็ฉีดทั้งในส่วนของ พื้นที่ของโรงพยาบาลเมืองแล้วก็เรามี ออนไซต์ที่โรงเรียนเมืองพัทยาสอง
ฮะ
นะครับซึ่งวันนี้ก็ฉีดอยู่ประมาณรวมแล้วประมาณสักสี่พัน
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็จะมีวัคซีนทยอยมาเรื่อยๆเนี่ยก็คาดว่าถ้าจะเปิดในส่วนของวันที่หนึ่ง ตุลาคมจริงๆแล้วที่เราวางไว้ถึงหนึ่งตุลาคมเนี่ยจะมีวัคซีนเข้ามาฉีดกันอยู่ทุกวันนี้วันหนึ่งประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน คนต่อวันเนี่ย
ครับ
นะครับเราเรายัง ถือว่าการให้วัคซีนที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย เราถึง
อืม
นะครับเราถึง
ครับ ครับ
นะครับแต่ตอนนี้พื้นที่ที่ต้องครอบคลุมด้วยกันก็คือบางละมุงกับสัตหีบ
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเราเร่งไปทางสัตหีบด้วยครับ
อ่าอ่าก็คือ
เพราะทางทางทางสัตหีบมีประชากรประมาณแสนหกหมื่นคนเนี่ย นะครับตอนนี้เนี่ยก็ฉีดไปประมาณ เจ็ดหมื่นกว่าแล้ว
ฮะ
นะครับประมาณประมาณเจ็ดหมื่นกว่าแล้วก็ยังยังขาดอยู่อีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นอำเภอ สัตหีบเนี่ยอาจจะต้องมีวัคซีนเพิ่มเติมเข้าไปซึ่งในณขณะนี้เนี่ยทางในส่วนของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ประสานงานเรื่องวัคซีนที่จะเข้ามาสู่ในพื้นที่ที่จะต้องเปิดนะครับไม่ใช่แต่เพียงชลบุรีอย่างเดียวนะครับอีกสี่พื้นที่เช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับครับคุณสนธยาครับแล้วนอกเหนือจากประเด็นเรื่องเอาโอเคเรื่องวัคซีนอย่างที่ก็ท่านได้เรียนมาเนี่ยนะครับว่าอ่าถ้ามีวัคซีนมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยประเด็นเรื่องฉีดเนี่ยน่าจะไปได้อยู่เรื่องอื่นๆที่เราต้องตระเตรียมเช่นเรื่องของการตรวจ เอ่อเชิงรุกเรื่องของกฎระเบียบเรื่องเอ่อ COVID free setting ในสถานประกอบการอะไรต่างๆนี่คุยกันหรือยังหรือมีการพร้อมแค่ไหนใครทำได้ใครทำไม่ได้ยังไงในสถานประกอบการต่างๆเหล่านี้ครับ
ในสถานประกอบการเนี่ยนะครับตามที่ได้มีการตกลงกันกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย สถานประกอบการเนี่ยจะต้องเป็นเป็นสถานประกอบการที่สมัครใจและเข้าสมัคร นะครับเข้ามาสู่ในส่วนของโครงการพัทยา
ฮะ
Move On
อืม
นะครับว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยว นะครับในในผู้ประกอบการท่องเที่ยวในทุกประเภทเนี่ยนะครับจะมีใครบ้างนะครับเพราะว่า ในในเงื่อนไขที่ที่จะต้องเข้ามาเนี่ยนะครับ จะต้องมีในส่วนของการผ่าน เอ่อเขาเรียกว่ามาตรฐานความปลอดภัยด้านสาธารณสุข นะครับด้านสุขอนามัยในการท่องเที่ยวหรือชานะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
เอส เอส เอ ชา พลัสเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งในพัทยาเราเองเนี่ยเรามีโรงแรมที่ผ่านอยู่แล้วเนี่ยนะครับผ่านอยู่แล้วซึ่งเป็น state quarantine เป็น alternative quarantine ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสามสิบแห่งอยู่แล้ว
ครับ
ประมาณสามสิบแห่งแล้วก็จำนวนห้องที่จะสามารถรับนักท่องเที่ยวได้เนี่ย นะครับมีปริมาณเพียงพออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเรื่องของชาพลัสเนี่ยเราเราไม่มีปัญหาสำหรับโรงแรมสถานประกอบการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ส่วนในในส่วนของเรื่อง อื่นๆนะครับไม่ว่าเรื่องมาตรการในการตรวจเชิงรุกต่างๆของเราเนี่ยเราดำเนินการอยู่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลเมืองพัทยาเราเองเนี่ยเรามีมาตรการตรวจเชิงรุกโดย
ครับ
เอ ที เค เนี่ย นะครับลงไปตามชุมชนนะครับหรือว่าในเรื่องของมีการให้ลงทะเบียนออนไลน์แล้วเราก็ดำเนินการในการตรวจซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเราตรวจไป
ฮะ
มากกว่า แปดพัน มากมากกว่า แปดพัน รายแล้วนะครับก็ก็พบประมาณสามร้อย
ครับ ฮะ
นะครับพบประมาณสามร้อยแล้วก็นำเข้าสู่การรักษาทันที
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งเรามีมี hospital ของเราเองเนี่ยอยู่ประมาณ แปดร้อยเตียง นะครับแปดแปดร้อยเตียงสำหรับในส่วนของเมืองพัทยา
ครับ ฮะ
แต่ถ้า hospital ของทุกโรงพยาบาลที่อยู่ในเมืองพัทยาเนี่ยประมาณหมื่นเตียง นะครับซึ่งซึ่งก็ก็ถือว่าในส่วนของเรื่องการรักษาพยาบาลหรือการเตรียมตัวต่างๆเนี่ยในเรื่องของการ
ครับ
ป้องกันควบคุมโรคเนี่ยนะครับเราก็มีความพร้อมนะฮะในการที่จะรองรับนะครับ
ฮะ ครับ ที่ถ้าดูดูจากสภาพที่สถานประกอบการร้านค้าต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะ คนก็จะรู้สึกว่าพัทยานี้น่าจะหนักเพราะว่าเป็นเมืองที่พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นด้านหลักเลย ตอนนี้
ใช่ครับ
ล้มหายตายจากหรืออ่อนล้าโรยแรงไปมากน้อยขนาดไหนมีสถานประกอบการที่ยังพอมีกำลังตั้งหลักมาสู้กันใหม่ได้มากน้อยขนาดไหนครับคุณสนธยาครับบรรยากาศเป็นยังไงฮะ
ก็ถ้าพูดถึงบรรยากาศเนี่ยนะครับเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวเนี่ยหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมันก็จึงทำให้บรรยากาศเมืองพัทยาเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อืม
เงียบเหงา
ครับ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอย่างอย่างเราเราดูจาก สมาคมแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะครับสมาคมแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย เขามีสมาชิกอยู่ประมาณสักห้า ห้าสิบกว่าแห่ง
ครับ
ตอนนี้มีเปิดอยู่ประมาณสักสิบกว่าแห่งเองครับ
อ๋อ
ประมาณสัก ไม่ถึงไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เฉพาะในส่วนของแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะครับแต่แต่ว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เพราะว่าเมื่อไม่มีนักนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาก็ถือว่าถ้าเปิดไป เขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับดังนั้นตอนนี้ก็เลยต้องปิดปิดตัวรอรอสถานการณ์
ฮะ
ส่วนในเรื่องของโรงแรมที่พักเนี่ย นะครับก็ก็ยังมี เปิดอยู่นะครับยังยังยังมีเปิดอยู่เป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับ
ครับ
มีเปิดอยู่เป็นส่วนใหญ่ นะครับเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับตอนนี้ที่ที่ปิดไปจริงๆเนี่ยก็ประมาณสักสามสามสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เป็นโรงแรมที่
ฮะ
รับนักท่องเที่ยวในลักษณะเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ
อ่าคืออย่างช่วงนี้ก็จะมีคนไทยพอไปพักบ้างใช่ไหมพัทยามันก็ใกล้ๆกรุงเทพอยู่
เป็นโรงแรมที่ ฮะ ก็ก็ก็ตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งนายกเมืองพัทยาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเราสร้างยุทธศาสตร์สำหรับในเรื่องของการขยายตลาดเลยก็คือตลาดนักท่องเที่ยวชาวไทย
อืม
นะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นเพียงหนึ่งในสาม ของนักท่องเที่ยวพัทยาเท่านั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าทั้ง พัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะครับแล้วก็จะมีสนามบินทั้งสุวรรณภูมินะครับก็ประมาณชั่วโมงเศษจากอู่อู่ตะเภาก็ประมาณ ประมาณสี่สิบนาที
ครับ
นะครับและยังมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกเนี่ย นะครับเราจึงทำแผนในเรื่องของการที่จะขยายตลาดคนไทย
อืม
นะครับซึ่งเราก็ร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
ในการทำโครงการอยู่นะครับว่าในเรื่องของการเปิดตลาดคนไทย นะครับก็ถือว่าจะเป็นโอกาสหนึ่งที่จะทำให้เมืองพัทยาเนี่ยได้มีโอกาสทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะเป็นการ เติมนะครับสำหรับในส่วนของ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถ้าหากมีปัญหาอย่างเช่นในกรณีนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าเราเราศึกษาตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดนะครับเพราะเราดูแล้วว่าเมืองพัทยาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยพอมีในเรื่องของหวัดนกมีซาร์หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับในส่วนของเรื่อง
ครับ
นักท่องเที่ยวที่มีผลกระทบจากนักท่องเที่ยว ชาวจีน
ฮะ
ที่เกิดจากเรือฟีนิกซ์ที่ตอนที่ปักใต้นี่นะครับ
ครับ
ก็ก็ทำให้มีผลกระทบตรงนั้นเราเราได้ศึกษาอยู่ว่า ถ้าเราพึ่งพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นหลักจนมากเกินไปเนี่ย เราก็จะทำให้
อืม
เกิดปัญหาอย่างที่ผ่านมาได้นะครับแล้วพอมาเกิดโควิดอีกเนี่ยก็ยิ่งเห็นได้อย่างชัดเจน
ครับ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยในเรื่องของการที่จะเพิ่มตลาดนะฮะในระยะใกล้โดยเฉพาะตลาดคนไทยเนี่ย ถือว่าเป็นเป็นเป้าหมายเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการที่เราจะต้อง
อืม
เอ่อเพิ่มในส่วนของตลาดคนไทย
ครับ
ครับให้เพิ่มมากขึ้น
คือ ฮะ
นะครับ
อ่าอันนี้อันนี้คือยุทธศาสตร์แต่พอจะยกรูปธรรมได้ไหมครับอะไรที่จะเป็นตัวดึงดูดที่ให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยเข้าไปที่พัทยามากขึ้นเพิ่มสัดส่วนคนไทยที่ไปเที่ยวจากเดิมเป็นหนึ่งในสามอาจจะขยับมาอ่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะไรจะเป็นตัวดึงดูดให้คนไทยมาเที่ยวพัทยามากขึ้นตามที่เมืองพัทยาวางแผนเอาไว้อะครับ
แต่ณขณะนี้เนี่ยที่เรามีการปรับก็คือในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก
ครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย
ครับ
นะครับโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ สถานที่จอดรถนะครับเราคงทราบดีว่าในส่วนของเรื่องชาวไทยเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเดินทางโดยโดยรถยนต์
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็จะต้องมีมีที่จอดรถให้นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยที่เราปรับก็คือในเรื่องในส่วนของเรื่องการ สร้างอาคารจอดรถเพิ่มขึ้นที่นาเกลือปรับขยายพื้นที่จอดรถบริเวณชายหาดพัทยาจอมเทียนและในพื้นที่อื่นได้จะมีการ
อืม ครับ ครับ
ในอนาคตนี้ก็จะสร้างอาคารจอดรถเพิ่มเติม นะครับเพื่อที่จะให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวไม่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 ใช่แต่เพียงชาวไทย
ฮะ
นะครับทางชาวต่างชาติก็สามารถเดินทาง โดยรถยนต์แล้วก็จะมาสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ฮะ
นะครับในส่วนของ ในในในเรื่องอื่นก็คือเช่นในเรื่องของ การการเดินทางนะครับอย่างเช่นในขณะนี้เนี่ยเกาะล้านเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่เป็นแหล่งดึงดูดของเรา
ครับ
ค่อนข้างที่จะมากในปัจจุบัน นะครับเราเราก็มีการปรับเพิ่มในส่วนของเรื่องการปรับปรุงนะครับสะพานท่าเทียบเรือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทั้งบนฝั่งและบนเกาะล้านเพื่อที่จะเป็นการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับหรือว่าคนไทยเนี่ยเดินทางมาที่เกาะล้านนะครับซึ่งซึ่งแน่นอนเวลามาที่เกาะล้านเนี่ยเขาเขาก็ต้องมีการเดินทางไปที่จุดอื่นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางด้านการตลาดเราก็ทำร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ฮะ
นะครับนอกนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของเรื่อง เอ่อสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นหรือว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมต่างๆเนี่ย นะครับก็ก็พร้อมที่จะในเรื่องของการที่จะปรับให้เป็นตลาดคนไทยเพิ่มมากขึ้น
อืม ฮะ ครับครับ
นะครับซึ่งเราก็ก็จะเห็นนะครับว่าตอนตอนนี้เนี่ย หลายแห่งนะครับได้มีนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยเข้ามา มาพักหรือเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในพื้นที่เมืองพัทยาครับ
ฮะ เมื่อเมื่อสักครู่นี้คุณสนธยาพูดถึงเรื่องโครงการหนึ่งที่เป็นรูปธรรมเลยก็คือการทำที่จอดรถเพิ่มมากขึ้นเพราะคนส่วนใหญ่ของพวกเราก็จะขับรถลงมอเตอร์เวย์ปุ๊บก็เข้าพัทยาเลยทีนี้
ครับ
พอจอดรถปุ๊บเนี่ยถามต่ออีกขนส่งมวลระบบขนส่งมวลชนในเมืองพัทยานี่ตอนนี้เราเราคิดเรื่อง ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคือเอารถไปจอดแล้วจะเดินทางจากจุดจอดรถไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้อะไรต่างๆได้อย่างสะดวกเนี่ยเรามีอะไรรองรับนักท่องเที่ยวบ้างครับ
เอ่อถ้าถ้าในแผนปัจจุบันนี้เนี่ยเราเชื่อว่าในเรื่องของขนส่งมวลชนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ก็ก็ถือว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้บริการอยู่แต่สิ่งที่ผมพร้อมจะเรียนก็คือว่าการการเพิ่มที่จอดรถเนี่ยคือเราเพิ่มที่จอดรถบริเวณชายหาดเลย
ฮะอ๋อ
บริเวณชายหาดที่ได้มีการปรับที่จอดรถบริเวณชายหาดที่จอดรถได้ณวันนี้เนี่ยประมาณตั้งหกร้อยคัน
ครับ
นะครับหกร้อยคันก็ถ้ามีได้มีการหมุนหมุนเวียนก็ก็ถือว่าวันหนึ่งก็ ก็ได้ประมาณประมาณ ประมาณสาม สามเท่านี่ครับโดยโดยสูตรในการคิดก็ได้ประมาณเกือบสองพันคัน
ครับ อืม
นะครับซึ่งซึ่งก็ก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญพอพอลงจากที่จอดรถนะครับจอดรถก็สามารถลงไปที่ชายหาดได้ทันที
อ๋อครับครับครับ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในระยะยาวเนี่ยซึ่งขณะนี้เนี่ยได้ได้ศึกษาแล้วเนี่ย นะครับยังมีในรายละเอียดของการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอยู่ก็คือการสร้างโมโนเรล
อ๋อ
นะครับเป็นเป็นไร้เรลสำหรับเมืองเมืองพัทยา
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็จะเป็นในส่วนของเส้นทาง รถไฟฟ้ารางเบานะครับที่จะเริ่มจากสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเข้าสู่เมืองพัทยาแล้วก็วิ่งลัดเลาะนะครับไปตามพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ซึ่งอาจจะเป็นแผนรองรับ
อ๋อ ครับ
ในระยะยาวเนี่ยนะครับระยะยาวก็ก็ประมาณ
ครับ
สามถึงห้า ปี
ครับ
นะครับตาม อี อี ซี ที่จะมีการพัฒนา
ครับ
นะครับเพื่อมารองรับกัน
อ๋อนี่เห็นฮะฮะ
นะครับ นะฮะตรงตรงตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่สามารถที่จะมา
ครับ
มารองรับได้เรื่องขนส่งมวลชนขนาดใหญ่
ครับ ครับครับ